หลังนี้เท่าไหร่นะซื้อมา9ล้าน
ซื้อมา9ล้าน
แล้วก็ทำไปอีก5ล้าน
รวมทั้งหมด14ล้าน
เป็นมูลค่าที่ครั้งนี้อาจจะเป็นของที่จับต้องได้จริงๆ
ถูกต้อง
เท่าไหร่
500,000เหรอ
50,000 50,000
ไม่บ้านอื่นเขาเป็นแสนกันหมดนะ
ไม่เขาซื้อของสำเร็จไง
วันนี้เราไม่บานนะ
เราบานเราหุบ
หุบคน
แค่สถานหุบปลาย
หุบปลายเคหสถานปลายหุบ
อันนี้คือที่บานเพิ่มมาเองจาก 900,000 กว่าอันนี้ทำสั่งทำเอง
น่าจะ 4-5 แสน
หุบเนี่ยนี่ต้องบอกหุบเนี่ย
หุบมาครึ่งนึง
หุบมาครึ่งนึง
อ๋อตัวนี้ลด 50% ค่ะเอาครับเอา
จากเท่าไหร่นะ 60,000 เหลือเอ้าหุบอีกแล้วนะ
อันนี้หุบ
อันนี้หุบเลยหุบไปครึ่งนึงแต่ว่าเป็นขาเหล็กถูกป่ะ
เป็นขาเหล็กใช่ขาเหล็ก
ในราคา
ฟรีฟรี
หุบเหลือศูนย์เลย คนนี้ใช้เงินแล้วชาญฉลาดในการใช้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้บอกก่อนเลยว่ารายการของเราไม่ใช่ชื่อเคหสถานบานปลายแล้วนะครับวันนี้รายการของเราจะชื่อเคหสถานปลายหุบครับวันนี้ไม่มีการเสียเงินแบบเลอะเทอะแน่นอนเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เน้นของมือสองคอนโดก็มือสองของแต่งบ้านก็มือสองทุกอย่างรอบตัวเขามือสองหมดเลยประหยัดมากจริงๆแล้วเนี่ยผมนี่ก็เป็นสายมือสองเหมือนกันนะการซื้อของมือสองนี่ ไม่ง่ายนะอย่างเสื้อตัวนี้ก็มือสองไม่น่าเชื่อเจ้าของเก่าติดมาด้วยยืนลำอยู่หัวนอนอยู่3วันปวดแทบตายกว่าจะไปโดยเฉพาะเรื่องรถมือสองนี่ถ้าเลือกไม่เป็นนี่โอ้โหอย่าเลยนะแต่ปัญหาเรื่องซื้อรถมือสองเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยครับเลือกซื้อรถผ่านคาโร th.caro.co บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติสิงคโปร์ครับผู้ให้บริการซื้อขายรถมือสองแบบ O2O นั่นก็คือออนไลน์ to offline นั่นเองครับใหญ่ที่สุดในเอเชียซื้อขายง่ายมากๆครับเดี๋ยวจะลองดูเขาบอกแค่กดเลือกซื้อรถแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของคาโรครับแล้วก็ไปรับรถที่โชว์รูมได้เลยเราสามารถเลือกดูรถที่ชอบที่ถูกใจได้แบบ360องศาครับ จะดูภายนอกภายในรอบคันดูได้หมดเลยแล้วก็สามารถฟังเสียงเครื่องยนต์ได้แบบสมจริงด้วยสตาร์ทให้ดูในมือถือได้เลย และที่คาโรครับคุณสามารถเลือกซื้อรถได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล 100% ครับเพราะว่าเขามีการรับประกันคุณภาพโดยคาโรหรือที่เรียกว่าคาโร Certified ซึ่งรถของคาโรทุกคันจะต้องผ่านมาตรฐานนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น
ผ่านการเช็คสภาพถึง 160 จุดครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปี รถไม่มีการกรอไมล์ครับ ไม่ใช่รถที่ผ่านอุบัติเหตุหนักๆมาอย่างแน่นอน
และที่สำคัญครับถ้าไม่ดีจริงการันตีคืนเงินใน 5 วันครับสะดวกสบายที่สุดครับนั่งชิวๆนี่แค่ขยับนิ้วคลิกปุ๊บหมุนดูเลือกรถปั๊บถ้าถูกใจแล้วนะครับกดติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ได้หรือถ้าไม่อยากคุยกดซื้อเองก็ได้ครับนี่กดปุ๊บระวังนะระวังนะกดปุ๊บ มาดูรถจริงได้ปั๊บโอ้โห มาถึงโชว์รูมเลยและถ้าถูกใจพร้อมซื้อครับที่คาโรครับเขามีบริการ Ecosystem ด้วยครับดูแลแบบครบวงจรในการซื้อขายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันเรื่องของไฟแนนซ์แล้วก็บริการหลังการขายอย่างดีเลยครับรอรับกุญแจแล้วก็รับรถได้เลยกุญแจมาเฮ้ย ไปครับตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าจะซื้อรถมือสองให้ง่ายสะดวกปลอดภัยต้องมาที่คาโรนะครับแต่ถ้าจะเป็นคอนโดมือสองของแต่งบ้านมือสองเดี๋ยวไปคุยกับแขกรับเชิญของเราคนนี้ของจริงไปละ เดี๋ยว แต่ตอนท้ายคลิปนี่ห้ามกดปิดคลิปนะครับช่วงท้ายครับทางคาโรเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาวเคหสถานด้วยหลายพันด้วยนะ ท้ายคลิปเจอกันครับไปละไปเลยก็ซื้อแล้ว บึ้นบึ้นตีท้ายเคหาส
เอาละคุณผู้ชมฮะวันนี้นะคุณผู้ชมเรามาบ้านหนุ่มหล่อคนหนึ่งคุณผู้ชม
ดี
เป็นคุณแม่เดี๋ยวพาไปทำบุญนะจ๊ะจะบ้าแล้วไม่ใช่
วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคุณฟรอยนะ
ยังไงฮะ
ที่เราจะมาเยือนคอนโด
ถูกต้องเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไปแต่บ้านหลังใหญ่ๆบ้านระดับ200 ล้าน 2,000 ล้านแล้วก็บ้านระดับเพนท์เฮาส์ก็ไปมาแล้ว แต่อันนี้เป็นคอนโดที่เรียกว่าคอนโดเก่า
เฮ้ย
แต่คำว่าเก่านี่อย่าดูถูกเขานะฮะพื้นที่เขานี่200 กว่าตารางเมตรครับ
คอนโดเก่าในราคา
ราคาจริงอะราคาจริง11 ล้าน
แล้วเขาซื้อมา
เขาต่ออีกเหลือ9 ล้าน9 ล้าน location นี้คือหลังมสวหลังตึกแกรมมี่
อยู่ไหน
ข้างขวานี่นนยย บอกไม่ได้เป็นศิลปินชื่อดังเป็นดาราพระเอกนางเอกยยนน
ยุกยิกนาดาว
ยุกยิกกันน่าดูถล่มทลาย
ไม่ใช่ช่องสามสีบอกแค่นี้อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกตึกหนึ่งยายป๋อมแปม
มึงไม่ย่อเลยเหรอ
เอาไม่ย่อเลยเดี๋ยวป๋อมแปมเลย
เอา
ล่าสุดนี่เพื่อนบ้านใหม่
เพื่อนบ้านใหม่มาอีกแล้ว
พอชกเชอมอมา
โอ้ยพี่วงชามา
ตามเทคนิค
ผมยิกตาคมไม่ยังเคยชมเมื่อไหร่นะ
โอ้ยเปิดรายการ5 นาทีแล้วเข้าแขกได้ไหมเขาเป็นใคร
ได้คนนี้นี่มีทั้งประวัตินี่เคยเป็นอดีตบอยแบนด์
เขาคือ
เออร้องเพลงอะไรนะ
อย่าร้องนะมึงเป็นแสนอย่าร้อง
ลิขสิทธิ์เหรอ
เป็นอดีตบอยแบนด์ชื่อดังแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผันตัวมาเป็นเชฟ เขาเพิ่งไปประกวดอะไรอ่ะ
พิชญ์ กาไชย เดี๋ยวคนดู YouTube อ่ะมันขึ้นชื่อไงเผือก
เมื่อกี้กำลังไล่เลยนะ
พิชญ์ กาไชย
พี่กระชัย
ครับผม
หลังนี้เท่าไหร่นะซื้อมา9 ล้าน
ซื้อมา9 ล้าน
แล้วก็ทำไปอีก5 ล้าน
รวมทั้งหมด14 ล้าน
เป็นมูลค่าที่ครั้งนี้อาจจะเป็นของที่จับต้องได้จริงๆ
ถูกต้อง
ใครที่ดูอยู่วันนี้อาจจะทำตามได้จริงๆมีอะไรบานบ้างที่นี่
แต่เขาก็มีการบานปลายเหมือนกันนะ ใครไหมนี่บานทุกคน ไปครับเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ
โหดมากเลยอะ ลัดล้อรอบเคหะ
รัด อ้าว
เดี๋ยวเขาฟ้องเราบ้าง
เอาใหม่ 5 4 3 2
ช่วงลัดล้อรอบเคหะ
อ่ะคุณพิชญ์กาไชยบ้านนี้คุณอยู่มานานยังคอนโดต้องเรียกว่าคอนโด
ซื้อดีกว่าซื้อนานแล้วอยากมีคอนโดจริงๆบ้านที่อยู่ที่รางน้ำก็เป็นคอนโดแต่เราก็อยู่รวมกับพ่อแม่ทั้งชั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราต้องมีไม่บ้านก็คอนโดแต่เราติดอยู่ในเมืองซื้อบ้านไม่ไหวเนาะในเมืองมันก็แบบโอ้โหเราก็เลยรู้สึกว่าคอนโดน่าตอบโจทย์เราได้มากสุด
ในเมือง
คอนโดคือเป็นคอนโดเก่า
ซื้อคอนโด คือพยายามหาคอนโดใหญ่และรู้ว่าซื้อคอนโดใหม่ก็ทุบทิ้งอยู่ดี
ก็คือ9 ล้านต่อประมาณนั้น
ประมาณ เขาเปิดมา10 กว่าคือ11
เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
10.9
จริงๆถือว่าไม่แพงเลยนะ location เนี้ย
5 ปีที่แล้วด้วยนะ
คือคอนโดเก่าเนี่ย structure ของคอนโดเนี่ยมันจะไม่มีเสากั้นกลางเขาจะเป็นห้องตียาว เราชอบคอนโดเก่าเพราะว่าถ้าเกิดเราทุบมันเนี่ยมันโล่งเลยแล้วคอนโดเก่าเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีวัสดุทดแทนเยอะมันจะใช้ปูนใช้เหล็กเนี่ยมันแข็ง
คอนโดเก่า
มันทนปูนน่ะ
แรงกว่าจะต่อเติมเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่
อ้าวนี่บานแรกเนี่ยบานแรกคืออันนี้เลยตรงนี้เลย
นี่กำลังจะถามอยู่ว่าลิฟต์เนี่ยมันเป็นของตึกหรือคุณทำลิฟต์
ลิฟต์เป็นของตึกแต่รอบข้างที่ทำเป็นเหล็กเพราะว่าให้คนมาดูฮวงจุ้ยเขาบอกข้างหน้าเนี่ยติดที่เคาะประตูเป็นเหล็กๆไว้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าแบบติดที่เคาะประตูน่าจะไม่สวยเท่าไหร่ก็เลยทำทั้งห้องกูเป็นเหล็กหมดตัว
ครับ
โอ้มันเหมือนลิฟต์ส่วนตัวเลยนะ
เอง ใช่ใช่ใช่
เหมือนในหนังพวกแบบอยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์กอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ต้องขึ้นลิฟต์ให้ถูกตัว
ใช่
ถ้าขึ้นผิดก็ไปอีกมุมนึง
ก็จำ
ไปปั๊บเจอยอยอนดอ
แอล
อ๋อคุณยุกยิกนาดาวใช่
ใช่
ว่าเนี่ย
กำลังแบบเล่นดนตรีอยู่
สักพักเขาไลน์มาด่ารายการ
ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างที่บานที่เราเพิ่มมา
built-in คือห้องเนี้ยทำอย่างแรกคืออยากให้ห้องมันโล่งแล้วก็ต้องการที่จะให้มีที่เก็บของให้มากที่สุดมุมเล็กมุมน้อยทำ built-in ให้เก็บของให้ได้หมดทุกอย่าง
เท่าไหร่
ค่าสินแสจำไม่ได้น่าจะมันแบบ100,000อะไรเงี้ย
เดี๋ยวค่าสินแส
ใช่
ที่มาดูตรงนี้
ไม่
ดูฮวงจุ้ยดูฮวงจุ้ยหมดเลย
นะที่ต้องมีเหล็กนะ
แต่
ก่อน
คือแสน
ค่าสินแสคือ100,000แล้ว
ทำ 100,000 แล้ว
ประมาณนะ
ไม่แพงนะ100,000บางคนเจอไป
อ๋อ 5M เหรอ
เอ็ม
โอ้โห
อยู่นู่นเลยตรงชิดลม
5M
นี่รองเท้าใครรองเท้า
ร้อน เผื่อบางวันชอบแต่งหญิงไม่ใช่หรอกทีมงานอะไรเงี้ย
อ๋อ บางทีก็เป็นรองเท้าผู้หญิง
อยากได้
ไม่ใช่คู่นี้อะไรเขาใคร
เพื่อน
ไอ้รองเท้าอีฝนเมื่อไปเก็บอีฝนบอกให้แต่งตัวดีๆ
ไม่ใช่
นี่คือบ้านที่แปลกประหลาดมากๆเราเดินเข้ามาปุ๊บแม่งเจอซิงค์ล้างหม้อเลยแล้วก็มึงไม่เก็บซะหน่อยครับคุณพิษครับบ้านอื่นแม่งจ้างคนมาเดรสกันรอรับพวกกูเนี่ยดู
อันนี้คือจ้างมาตั้งแต่เมื่อวันซืนแต่อันนี้เพิ่งทำเมื่อตอนเช้า
เมื่อเช้า
อ๋อเมื่อเช้าทำกินเอง
ก็ต้อง ทำข้าวกินเองเพราะว่า
สบายแต่ทำไมคุณถึงวางครัวไว้รับแขกอย่างนี้เลยเดินมาปุ๊บเจอครัวเลย
คือตรงเนี้ยมันเป็นเตาแก๊สมาก่อนของแปลนเก่า
อ๋อเหรอ
พิษบิดทุกอย่างจากแปลนเก่าไงถ้าเดิมมันต้องเข้าอย่างนี้พี่ประตูห้องต้องอยู่ตรงนี้พิษ เอาที่เพิ่มเดินเข้ามา
แล้วเขาให้เหรออยู่ดีไปเอาที่คอนโดอ่ะ
ได้เพราะข้างหน้าห้องทำอะไรทุกอย่าง
ได้ฮะ อ๋อโอเคอ่ะ
จริงๆเสร็จแล้วต้องเลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวาก่อน
ไปห้องนอน maid เลี้ยวขวา เพื่อจะไปเก็บของข้างในอะไรเงี้ยเก็บของในตู้เย็นแล้วเป็นห้องนอนซักล้างของเขาได้แต่พอพี่ทุบออกเนี่ยท่อแก๊สเนี่ยมันอยู่ที่เดิม
อ๋อนี่ไหล
พี่ก็เลยสร้างครัวไว้ตรงนี้ อิงจากแปลนเดิมใหม่ทุกอย่างใหม่
เพราะฉะนั้นเดินท่อแก๊สใหม่วุ่นวาย
ใช่คือพี่
วุ่นวายแล้วซิงแสทักไหมว่าโอ้โหเลิงเข้ามาแล้วเห็นครัวเห็นเตา
อันนี้เขาไม่ได้ทักอะไร
เหรอโชคดีนะเกิดเขาทักว่านู่นนู่นเตาต้องอยู่นู่นอ่ะ
กูก็ไปเอาเตาปิกนิกวางตรงนู้นแล้วกัน
แก้หรอกจ้า
ไม่เพราะที่บานก็คือตรงนี้
เอ้ย อ่ะ ขึ้นเคาน์เตอร์ครัว เพราะอยากได้เป็น island จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะกว้างกว่านี้เว้ยในการทำอาหาร
ยาวไปอีก
ทำไมอ่ะวางไม่พอ
เนี่ยวางหนึ่งฮะ
อ่า
วางเขียงหนึ่งอัน
อ่า
ไม่มีที่วางของแล้วนะนึกออกป่ะ
พวกผักพวกเนื้อสัตว์พวกอะไร
ใช่จริงๆมันต้องวางของได้อีกทำเคาน์เตอร์ตอนแรกก็จะแบบหินอ่อนดีป่ะวะแต่ก็รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยกูอยากใช้ครัวแล้วอะถ้าครัวก็ต้องเป็นสแตนเลสเหมือนร้านอาหารเลยอะไรเงี้ยอยากให้มันเรียบส่วนตู้ครัวเงี้ยเราก็อยากให้มันทุกอย่างมันเก็บเรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็สั่ง built-in ใหม่อะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือที่เพิ่มขึ้นมา built-in เพิ่ม
โอ้ยเท่ เฮียเท่ว่ะ
เหมือนอุปกรณ์แบบฆ่าคนอ่ะแบบ
ที่ ตู้ที่
เปิดมาเนาะ
พิชมีแบบอ่ะคือเป็นอย่างเงี้ย สองฝั่ง
สองฝั่งเปิด
แล้วเตี้ยอย่างงี้ขายที่900,000
เป็นของแบรนด์อย่างเงี้ย
ก็เลยทำตู้เป็นฝั่งนี้แทนฝั่งนี้เป็นครัวฝั่งนี้เป็น
drink
เครื่องดื่มใช่ก็จะเป็นแค่
เปิดมาเป็นแผงบาร์ได้เลย background
ใช่มันก็จะฟิตพอดีเป๊ะ
อ๋อจริงมั้ย้
เอ ยอันนี้เจ๋งว่ะ
อ๋อคุณเปิดอย่างนี้ได้เลยเหรออุ้ยโคตรเท่เลย
ใช่
เฮ้ยนี่เจ๋งอันนี้เหมือนบาร์
ไอ้เหี้ยเท่ว่ะ
สั่งตู้วายมา 7
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้เจ๋งมาก
อันนี้เท่เลย
คือทุกอย่างต้อง custom เองแหละ
ตรงนี้คือมันไม่ได้มีมาให้อันนี้คือที่บานเพิ่มมาเองจาก
โหแม่ง
900,000 กว่าอันนี้ทำสั่งทำเอง
น่าจะ 4-5 แสนอะไรเงี้ย
หุบเนี่ยนี่ต้องบอกหุบเนี่ย
หุบมาครึ่งหนึ่ง
หุบมาครึ่งหนึ่งเป็นครั้งแรกที่เราเห็นแขกรับเชิญเราหุบราคาลงมา
มัน
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครึ่งหนึ่งนะเว้ยแล้วใหญ่ขึ้น
ใช่คือ
คุณเป็นคนชอบซื้อของ display เพราะได้ราคาถูกกว่า
เนี่ยฮู ดเนี่ยก็เดินที่โฮมโปรทั่วไปที่เป็นเอ็กซ์โปอะไรเงี้ย
ไอ้ที่วางอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ตัว
ตัวโชว์
จำลอง
โชว์เราก็ไปถามว่าอันเนี้ยมันเท่าไหร่เขาบอกว่าอ๋อตัวนี้ลด 50% ค่ะเอาครับเอา
จากเท่าไหร่นะ 60,000 เหลือ
เหลือ 30,000 กว่าบาท
เอ้าหุบอีกแล้วนะ
อันนี้หุบ
อันนี้หุบเลยหุบไปครึ่งนึง
หุบนะ
อันนี้เป็นบานที่บานแล้วหุบโชว์ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
หุบ ประมาณ 3 ล้าน3 ล้าน
สัก
3 ล้านที่บอกว่าแต่งไป5 ล้านอันนี้คือ3แล้ว
ตรงนี้
ไม่แต่มันมีค่าแบบนึกออกมา
กรุไม้เนี่ย
กูทุกอย่างอะไรเงี้ย
เพราะว่าคิ้วบวมนี่ ชอบอาร์ตชอบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เราเนี่ยตั้งแต่ทำร้านเสื้อผ้ามาทำออฟฟิศมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองติดอย่างหนึ่งคือทุกอย่างมันจะเป็นโค้งหมดเหมือนสมัยก่อนเราจะมีอยู่ยุคหนึ่งเราชอบรถโค้งๆดึงตรงนั้นมา
อืม
ทำบ้านจนมันกลายเป็น character เป็นลายมือของเราแล้วที่เราแบบทำทุกอย่างทำบ้านที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะมี
อืมอืม มีความโค้ง
นิดนึงอะไรเงี้ยนิดนึง
เป็นลายเซ็นไป
ช่างบ่นไหมช่างบ่นไหมไอความโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันเป็นปูนมันยากแต่นี่ใช้ไม้เป็นไม้
เฮ้ยนึกว่าปูน
อ๋อคุณกรุเป็นไม้เหรอ
แล้ว skim แต่
ตอนแรก
ผิวเป็นปูน skim เอา
อันนี้คือที่บานเพิ่มมาอันนี้เพราะโครงสร้างเดิมไม่มีตรงนี้เนาะ
อันนี้ก็
ไม่มีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเส้นไฟพวกนี้ฮะเส้นไฟพวกนี้ก็คือก็เติมเพิ่มเองตามความชอบ
เติมเอา ใช่
ตอนนี้ดีกว่าโต๊ะกินข้าวนี่โอ้โหเก้าอี้ไม่ซ้ำแบบ
ตรงนี้บานนี่ โอ้โห
เริ่มจากอยากได้ 12 ที่อยากทำอาหาร
อ่า
แล้วเสิร์ฟได้
อ่า
เยอะๆอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็มานั่งได้อะไรเงี้ย
มันก็ต้องใหญ่พอสมควรอ่า
ถ้าไปดูหินอ่อนทั้งโต๊ะเนี่ยมันก็เป็นหลายแสนอ่ะพี่ก็เลยถามพวกช่างที่พี่ทำบ้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีโรงงานอยู่สองที่
ไปดูถึงโรงงาน
ไปดูโรงงานชอบลายไหน
ว่าเท่าไหร่เพราะเราเจอหินอ่อนเยอะ
เจอมาเยอะเราอะ
เจอมาเท่าไหร่เจอมาเท่าไหร่บ้าง
เขาซ่อมมาเขาซ่อมมา
custom
ผมให้700,000
บ้าฟอยมันหุบมาเยอะแล้ว
เออ
100,000อะ
โธ่
เท่าไหร่
500,000เหรอ
50,000 50,000
ประมาณ 50,000
ไอ้
หุบอีกแล้วหุบคน
ประมาณ 50,000
ไม่บ้านอื่นเขาเป็นแสนกันหมดนะ
ใช่
ไม่เขาซื้อของสำเร็จไง
วันนี้เราไม่บานนะ
เอาละบานเราหุบ
เราหุบคน
ใช่
แค่สถานหุบไป
หุบปลายหุบ
หุบไป
สถานปลายหุบ
ไอ้เหี้ย
สีมันแปลกด้วยนะ
ค่าขนส่งเนี่ยปัญหาสุดเลยเพราะว่ามันเข้าได้ในประตูแต่มันเข้าลิฟต์ไม่ได้ไง
อ๋อลิฟต์มันสูง
และหินอ่อนมันแบบ100 กว่าโลอย่างเงี้ยกูจ่ายไป10,000 คนงานแบกขึ้นมาดิเฮียแบกก็15
พี่ชายมึง
ชั้น
ชุดโต๊ะ
ไม่หรอก
รวมเก้าอี้รวมนี้ด้วยอ่ะ
2-3 แสน2-3 แสน
ประมาณนั้น200,000
เพราะมันแค่ตรงนี้เองมันปูนล้วนเลยอะ
นี่คือโซนแบบดูทีวี
ดูทีวีพี่ ก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่เก้าอี้ lounge chair โซฟาแล้วเก้าอี้ตัวหนึ่ง
เรานี่ได้มาเท่าไหร่ฮะ
120,000ดิ
เฮ้ย
นี่หรอชุดนี้หรอ
ซื้อนานแล้วดิ
อ๋อนานแล้วเหรออันนี้เป็นอีมส์ก็เป็นแบบ
ซื้อนานแล้ว ใช่
lounge chair ที่แบบคลาสสิก
lounge chair ใช่
คลาสสิกอันนี้ของอะไรสวยเนี่ยใช่เนี่ย
ดีไซน์ เฮ้ยเป็นรูปกระดุมอ่ะ
ซื้อชนินของแบรนด์เมืองนอกแหละตอนซื้อเนี่ยที่ warehouse เขาเซลล์ 90% จากแสนกว่าบาทเหลืออยู่แบบ 30,000 30,000 120,000
หุบอีกแล้วเหรอเนี่ย
120,000อะไรเงี้ย
เคหสถานปลายหุบทำไมถึงยอมจ่ายอะมีบางอย่างที่พิษพยายามหุบแต่กับโซฟาเป็นแสนเงี้ยจ่ายได้
ของทุกอย่างที่คนเข้ามาในห้องแล้วเห็นน่ะใช้ของแพงหมดของที่เราใช้เองไม่ได้จำเป็นใช้ของที่มัน practical มากที่สุดเลย
ถ้าเราใช้เองไม่ซีเรียส
แต่คุณนี่เห็นว่าเห็นสังเกตสะกิดผมพรมนี่พรม
โอ้โหผมซื้อไม่ทัน
คุณได้มาจากไหนฮะอันนี้พรมนี้คุณเผือกชอบมาก
ซื้อไม่ทันเลยกด eBay
จริงไหมคุณได้มาเท่าไหร่
ใช่
แพงกว่าดิ
45,000 45,000คือราคา retail ที่มึงไปซื้อจากที่อีเกียเลยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะ
ใช่ประมาณนั้นมั้งรู้สึกตอนนั้นน่ะ
20,000 แต่แน่น่าแสนปะ
น่าจะปลายๆนั้นน่ะใช่
ใช่
เฮ้ยเสือผ้าใบมันเป็นไงบ้างวะ
เสือ
เสือน้ำมันในบ้านที่เป็นลายดอกกุหลาบ
คุณก็รู้แหละทำเป็นแหน
ผมไม่รู้
เราก็ซื้อของอยู่ฟอ
ผมคุณแพงเหลือเกิน
เออ
โอทีวีเท่
ทีวี
SS ป่ะ SS ป่ะ
ใช่ไหมไอ The Frame อะไร The Frame
เฟรมใช่เฟรม65 นิ้วขาตั้งแม่ง 30,000 กว่าพี่เลยโทรหา
ที่มี เอาแล้วแม่งจะบานแล้วไงตามทำท่าจะบานดึง
ช่าง บอกว่า
หุบ
พี่ ขาแม่งแพงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูสั่งทำให้ได้ไหม บอกว่าเนี่ยแต่มันไม่มีที่วางกล่องด้วย ได้เดี๋ยวกูเติมให้ด้วย
แต่ว่าเป็นขาเหล็กถูกป่ะ
เป็นขาเหล็กใช่เป็นขาเหล็ก
เป็นเหล็ก
ในราคา
ฟรีฟรี ก็รวมอยู่ในรับเหมาไปเลยเติมให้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 
ก็เป็นช่างรับเหมาไง
หุบหรือศูนย์เลย
เติมให้
ขอบไม้ไงคุณต้องมีฟอย
ไม่มีอะดิไม่มีตังค์ไม่ใช่ไม่มีบ้านใช่ไหม
มันก็คือ
ไม่มีตังค์
ไปซื้อทีวีขอบไม้ไปต้องมีอ่ะโซนนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น
หมุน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 
ราคา
400,000 ไหม
หมุนหมุนหน่อย
400,000 พรม
400,000 เออได้พอ
ใช่ใช่
มี
นั้นก็
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทีวีนู่นนี่
อ่ะไปดูห้องน้ำรับแขกกันที่เขาเน้นเลยเขาบอกว่าแขกมาทุกอย่างต้องมีสไตล์
เปิดไฟยัง เป็น powder
โอ้ยเฮียส้วมดำส้วมดำ
ส้วมดำ
ส้วมดำนี่คือสิ่งที่หายากที่สุดในวงการขี้แล้ว ผมอะทำบ้านผมก็ชอบสีดำผมหามานานแล้วแต่เขาบอกว่าเวลาขี้แล้วเป็นเลือดอะมันมองไม่เห็นนะอันนี้คือส้วมดำที่ข้างในขาว
อืม อ่า
ถ้าคุณขี้เป็นเลือดอะมันจะมองเห็น
200,000มั้งพี่200,000มั้งพี่
นี่ไงเฮียพอเป็นห้องแขกก็ทำเต็มที่
ห้องอันเนี้ยห้องท่ออย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าพี่เคยเห็นที่
อุ่นตูดเหรอ
museum สักที่นึงอ่ะเขาโชว์ท่อพี่ก็เลยใส่ท่อไว้เลย
เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ
พี่ก็เลยแบบติดไฟสั่งช่างติดไฟด้าน
ไว้ service ได้นะ
ในไว้
อ๋อแต่นี่ก็คือถ้ามองจริงๆก็คือขี้จากชั้นอื่น
ใช่ อาจจะชั้นอื่น ท่อน้ำดีใช่
แต่มันคือมันเป็นศิลปะไง
คือพอห้องแขกพี่ใช้อ่างซื้ออาร์มานี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่
อุ้ยเนี่ยอามานี่เหรออุ้ยนี่
เฮ้ยนี่อามานี่เหรอไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นไอ้สัตว์เอาอามานี่
ซื้ออาร์มานี่ซื้ออะไร
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นหินแบบเป็นหินดีๆเลยนะ
ใช่ใช่
เท่าไหร่ห้องนี้
ทั้งหมด 2M
ไม่ถึงเหรอเฮ้ย
ถ้าทำบ่อยๆนะล้านนึงมั้ยล้านนึงมั้ย
เฮ้ย เย็ดเค
ห้องน้ำนี้ล้านหนึ่ง เฮ้ยเหมือน shop ร้านเสื้อผ้าจริงๆใช่
ใช่ WRL เป็นสาขาที่
อันนี้สาขาไหนฮะเนี่ยมันแอลที่ไหนญี่ปุ่นหรือนิวยอร์กฮะ
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้ที่ญี่ปุ่น
เพราะว่านิวยอร์กไม่เคยไปครับโทษที
อ๋อ
<laughs> เริ่มจากอ่างก็คือใช้ฟอร์มเดิมของท่อน้ำของห้องแม่บ้าน
คือตามลายเดิม
ใช่ กระจกซื้อของวัด
ของเก่า
อะไรวะที่เขาขาย
สวนแก้ว
วัดสวนแก้ว
เหมือนคุณเลย
จริงมากโหผมก็ซื้อ
นี่สมัยก่อนชอบไปซื้อไอ้เก้าอี้ผีหลอก
ใช่ผมก็ซื้อวัดสวนแก้วเก้าอี้สีแดง
ตัว500ป่ะ
ใช่5,000 บาทแล้วมันดันเป็นกระจกด้วยเวลาเราส่องใจเราใจมัน
เออไม่กล้านะ
อันนี้เป็นราวแขวนสูทถ้ามองจากข้างนอกจะเห็น
จะโชว์สูตรด้วย
เออเท่มากเหมือนร้านขายเสื้อผ้า
เป็นร้านอะไรเงี้ยห้องนี้ก็ทำทุกอย่างฟงไฟทำเหมือนร้านเสื้อผ้าหมดอ่ะ
นี่คุณได้มาจากไหนเนี่ย
ไปเดินเจอที่ไหนไม่รู้อ่ะเหมือ
เฮ้ยเดินเจอเลยเหรอ
ฮะ
นอันเนี้ยที่เดินเจอที่ตึกแดงลุยเลยพี่ลุยเลยขายที่ 27,000 ป่ะ
ราคาต้นเท่าไหร่ใบเนี้ย
โอ้ยเป็นแสนเป็นแสนเป็น
เท่าไหร่ หรอ
ของจริงเลยใช่ไหมถ้าเกิดราคาช็อปเนี่ย
แสนเป็นแสน เป็นแสนพวกนี้
คุณคุยอันนี้ก่อนคุณได้มาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เหมือนใครให้มาไม่รู้อะ
มี
ใครให้
ฟรี
คนให้กันด้วยเหรอวะทำไมเราไม่มีใครให้อะไรอย่างนี้วะ
ให้คนไปใส่
ใส่กรอบ
กรอบมา
อ๋อนี่คุณไปใส่มาเอง
ใช่แต่
มันก็เลยดูแพงไง
อ๋อมันเลยดูเท่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ไอเซตเนี่ยเป็นคนให้
เอาอะไรไปใส่กรอบสักอย่างอ่ะมันอาจจะดูดีขึ้นมานะ
ดูแพงขึ้นมา
ใช่
แล้วมาแอบอะไรอยู่เงี้ย
หามุมไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
มันได้นี้
สงบสงบ
มุมส่วนตัวไหม private
ไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่
ไม่ค่อยได้ใช้เหรอ
เข้ามาคอนเซปต์บานปลายไง
ครับ
ว่าเนี้ยเขาต้อง built-in เพิ่มไง
ใช่ตัว
ใช่
ตัวเนี้ย built-in เพิ่ม
กระจกโค้งถ้าเกิดคิดห้องแยกอ่ะห้องนี้เป็นล้านห้องนี้เป็นล้านสร้าง ห้องนอนแยกไว้ในนี้อันหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยห้องนอนเหรอ
คุณนึกว่ากำแพงธรรมดา
ห้องนอนแยกใช่
ไม่ คือความฝันวัยเด็กเหรอ
ใช่คือแบบ
อ่า
จริงป่ะ
ไม่แต่เราอ่ะเรามีห้องนอนคือไว้นอนเลยเป็นคนที่ไม่ชอบห้องนอนใหญ่
ไว้นอนเลย
นี่คือห้องที่แบบ
คือไม่นอนจริงๆ
นอนจริงๆเลย
เรียบง่ายที่สุด
ใช่
อันนี้ให้น้องไฟเดย์
เรียบง่ายที่สุด
ใช่ไออี
รถไฟเดย์นอนด้วยกัน
ตรง
เท่าไหร่ฟูกเพราะว่าบ้าน
รู้ละ
300,000โยมาส ขนป่งขนเป็ดขนห่านที่อะไรเงี้ยฟูกแบบเอาให้เหมือนโรงแรมมากที่สุดเขาบอกว่าห้องนอนเนี่ยหัวเตียงเนี่ยต้องมี standing lamp 1 อันเปิดไว้ตลอดวันละ10 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำก็เลยสั่งติดไฟบนหัวเตียงไว้1
แต่คุณวางไม่ได้
อัน
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าให้เอาสีแดงไว้บนตรงหัวเตียงด้วยเราก็ไม่สามารถหาสีแดงได้ไปเจอแกรนิตที่ร้านที่ซื้อหินอ่อนอ่ะก็เลยสลับเอาด้านแดงไปไว้ด้านในและเอา
ไหนอะ ด้านแดง โอ้โหคุณแม่งหลอกเจ้าอ่ะคุณพิษ
ด้านหลังหินอ่ะไว้ข้างนอกเพราะหลังหินมันสวยกว่า
คือเพื่อฮวงจุ้ยเลย
ระเบียงตอนแรกมีแค่นี้คานนี้
อันนี้บาน
คือขยายออก
งึกออกมาหน่อยสักเมตรหนึ่งนะ
เพราะว่า ถ้าอยู่แค่นี้เรานั่งทำอะไรไม่ได้เลยขยายระเบียงเข้ามาข้างในเพิ่ม
อ๋อขยายเข้าไม่ได้ขยายออกกูตกใจเมื่อกี้กูเลยเดินมากู
ขยายเข้าไง
อ๋อ
กลัวมันถล่มอ๋อขยายเข้า
ขยายเข้าขยายเข้า
ตอนแรกประตูอยู่แค่ตรงนี้
ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เราถอยเข้าไป
คือยอมเสียพื้นที่ในบ้าน
เพื่อ
เพื่อให้พื้น
ตั้งโต๊ะข้างนอกได้
ได้ระเบียง
เนี่ยงั้น
แม่งมี
กูทำทีวีไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเป็นตู้เก็บของเนี่ยจริงๆมันเป็น ห้องคอมเพรสเซอร์แอร์ ใช่เพื่อ service ได้
ด้านหลังเป็นคอมเพรสเซอร์ ด้านหลัง
อันเนี้ยใช้เท่ากับทีวีจริง
หมายถึงอะไรคุณสามารถฉายโปรเจคเตอร์ขึ้นนี่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่พี่ก็มีโปรเจคเตอร์อยู่หนึ่งเครื่องพร้อมลำโพง
แล้วก็ยิงเข้าตรงนี้ได้เลย
กินข้าวได้เป๊ะเลยนั่งกินข้าวได้มองตรงนี้ได้เลย
มึงก็ขยันคิดเนอะ
เอ้ยเจ๋งว่ะ
เพื่อนมาแล้วแบบห้องเท่
มา
มาอะไร
มาหา
มาหา
เพื่อนมาหา มาไม่เหลี่ยมมากลม
มากลมว่ะอยากกินเหล้ายี่ห้อแหละยี่ห้อแหละลี
ลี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 
ลี
เมอริเดียน
ไม่ถึงสักที นะ
ไม่แต่ผมชอบว่านั่งกินข้าวมันเห็นวิวแบบใจกลางเมือง
ใช่ใช่
วิวสวยเนี่ย
นะเว้ยนิวยอร์กซิตี้นะเว้ย
ใช่นิวยอร์กซิตี้
นิวยอร์กเหมือนกันว่ะ
นี่คือ
ตอนคืนแม่งยิ่งสวย
กลางคืนแม่ง
อโศกนะตอนนี้เท่าไหร่ 500,000
ตรงนี้ก็
200,000
2-3 แสน 2-3 แสนคนนี้ใช้เงินแล้วชาญฉลาดในการใช้
บ้านนี้สรุปจริงๆแล้ว
คือ นะบานไหมเที่ยวที่คุณดูมา
สำหรับที่เราเคยไปมานะมันไม่บานมันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่า
มันดูเหมือนจะบานเพราะว่าทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมดใช่ไหม
แต่คุณดึงหุบด้วยซ้ำนะ
ใช่
ใช่
สุดท้ายมันบานไปกว่าที่เราโค้ดอ่ะ
อ๋อมันบานกว่าอยู่แล้วทำบ้านตัวเองถ้าไม่มีบานคือแปลกมากเว้ย
นี่ สุดท้ายมัน ไม่จบที่ตัวเลขที่เราตกลงกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มันขยับอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วด้วยเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะไรที่เราอยากใส่เพิ่มอะไรเงี้ย
ไม่มันเหมือนมันต้องเปิดใจนะเพราะคนสมัยใหม่เงี้ยคิดว่าแบบเฮ้ยมีเงินเราจะซื้อทั้งทีทำไมไม่ซื้อคอนโดใหม่ๆวะทำไมต้องไปซื้อคอนโดเก่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือมุมมองพิชว่าแบบเฮ้ยแบบเขาเป็นคนชอบทำไงเขาเป็นคนที่แบบรู้ว่าอันไหนต้องทำอะไรอันไหนต้องแก้
เออ เออ ใช่ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ
อยู่ชอบอยู่ในเมือง
ชอบอยู่ใจกลางเมือง
คือเรารู้สึกว่าสมมุติว่าเพื่อนนัดไป เซ็นทรัลชิดลมเสร็จแล้วเรากลับบ้านมาขี้ได้เดี๋ยวอีก4 โมงเราค่อยออกใหม่ได้แต่ถ้าบ้านเราอยู่นู่นอ่ะมึงต้องเข้าทีเดียวเว้ย แล้วต้องใช้ชีวิต
มันคือ
เข้าใจ
แล้วมึงค่อยออกมึงต้องไปหาร้านกาแฟนั่งมึงต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่
ต้องวางแผน
รูปแบบการใช้ชีวิต
เราชินกับการแบบเข้าออกเข้าออกเข้าออกมานอนเล่นเดี๋ยวมันนอนพักก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยออกใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย
center
ตรงนี้หยุดบานหรือยัง
อย่างเดี๋ยววิกหน้าก็มีช่างมาทำติดไฟตรงนี้เพิ่ม
ที่บอก ที่คุณบอกคุณจะเติมไฟ
แก้พื้นใหม่ตามรอย mark ให้มันเนียนขึ้น
มันมีรอยแตกรอย crack ใช่ไหม
นิดหน่อยตามปกติด้วยอากาศร้อน
แต่บานละนิดทีละหน่อย
จิก
คือมันต้องดูแลมันอะทำบ้านต้องดูแลเก็บสี
คุ้มค่าคุ้มค่า
ทุกปีต้องมีเก็บสีแล้ว
จะขายไหมคิดว่าในอนาคต
ขายตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่แล้ว
อ้าวเหรอนี่คือประกาศขายแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ป้าขายตั้งแต่วันย้ายเข้าไปอยู่วันแรกมันไม่สนุกแล้วไง
มันทำเสร็จละ
ไอ้เหี้ยไม่อยู่สัก 3-4 ปีค่อยประกาศวะ
ก็แต่เราก็ตั้งราคาที่
ตั้งราคาที่อ่ะเข้าใจละ
ตั้ง20อย่างเงี้ยมึงกล้าซื้อกูก็แบกเสื้อผ้าเดินออกเลยกูจะให้หมดทุกอย่างเลยถ้าซื้อติดต่อมาได้เลยครับตามเว็บไซต์ที่เจอห้องนี้วางอยู่ในนั้น
ออกเลย โอ้ ปอย
ก็ซื้
โอ้โหมันไม่มีถึง 20 15มั้ย15
อได้เลย
<laughs>
15พอสู้ว่ะ
แม่งเหล่มายิบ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 
10ไม่ไหว
ยิบตาด้วย
อ่ะวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆนะพี่พีชเพราะพี่พีชเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องบ้านอะไรอยู่แล้วเขาก็เลยคุมงบได้ก็กลายเป็นว่าเคหสถานบานหุบ
โอ้ดีเลย ใช่ เอาวิธีการของเขาไปได้นะไอ้พวกโต๊ะเตอะที่ไปถึงแหล่งถึงโรงงานอะไรเนี่ยมันหุบไปเยอะเลยนะฝากนะมีอะไรฝากปะ
ใช่ ไหมฮะ ทำอะไรฮะ
ก็ช่อง YouTube ต่างๆติดตามได้
โปรเจกต์ อ่ะติดตามมาได้ครับวันนี้ขอบคุณพีชมากขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับคุณพีทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เจอใหม่สัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง One Playground เคหสถานบานปลายเจอกันครับสวัสดีครับ
นี่ นี่
อ่า
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับคอนโดมือสองที่หลายคนบอกว่าเอ้ยมันจะไม่ดีมั่งของเก่ามันจะดีได้ยังไงแต่คุณพิชญ์ กาไชยวันนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าเอาของเก่ามา renovate ใหม่ตกแต่งด้วยของมือสองเนี่ยมันดูดีมากแล้วก็ยังไม่บานปลายด้วยครับและถ้าจะได้รถมือสองให้ดีและคุ้มค่านะครับซื้อขายง่ายโปร่งใสปลอดภัยก็ต้องเลือกคาโรครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ถ้าออกรถกับคาโรครับรับไปเลยครับค่าน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทเพียงแคปหน้าจอที่มีโค้ดของคาโรนะครับแล้วส่งรูปมาที่ LINE @คาโรไทยนะครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 11 มิถุนายน 2565 นี้เท่านั้น 5,000 บาทฟรีๆเอาไปเลยแคปกันด่วนๆครับและคราวหน้าครับความบานปลายจะไปตกที่บ้านใครครับแล้วแขกรับเชิญคนไหนจะมาบานให้เราดูรอติดตามได้เลยครับวันนี้ไปแล้วครับ
ขอลองได้ไหมเปิดดูได้ไหม
ลอง
โอ้โหนี่คุณจะดูของบานอันนี้
นี่คือนี่สุดยอดนี่บานของแท้
นี่น่าจะบานแท้นะอยู่ในนี้
ไม่
อันนี้ไม่มีหุบ
คุณเล่นเปล่า
มี
นี่เปิดเซฟนะครับพิชญ์ กาไชยนะฮะ
มีการอะไรเงี้ย
โอ้
การมีกล้องมีอะไรเงี้ย
เดเดนะ
อันนี้ไม่บอกมูลค่าแล้วนะ
เดเดนะด้านดำ
ใช่ผมเห็นมีทอง
สองแล้ว
ฟอยประเมินปุ๊บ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 
ก็ตะกี้เรือนหนึ่ง2 ล้านเห็นแล้วแต่ว่ามีมัน10 เรือน10 เรือน
โอ้โห
โอ้โหแม่ง
ว่าถ้ามีขนาดนั้นกูไม่มายืนถ่ายรายการแล้วยืนเล่นตลกแล้วไอ้เหี้ย
อย่าลืมนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกของรายการเคหสถานบานปลายหรือว่ารายการอื่นในช่อง One Playground อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับ
และอยากดูย้อนหลังครับนี่เลยครับคลิกเลือกได้เลยครับ
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
เพียบเลยฮะเพียบเลยฮะ
นี่ นั่นไง นี่ไง
อ้าวเก็บสิไปเลย
<laughs> ถือว่าเลทโชว์เลย อะไรอ่ะ ไปไหน นี่ไง
โอ้โหเยอะมาก
ทีละ15 นาทีอ่ะ